สวัสดีครับผมเด็กชายสุปกรณ์ถุนทรสุขครับ ชื่อเล่นชื่อน้องจริงจังครับ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ลพบุรี ชั้นอนุบาลสามทับสองเลขที่สี่ครับ มิตรประจำจำชั้นชื่อมิตรสมยงกับมิตรพักครับ วันนี้จะมาทำการล้างมือเจ็ดขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งกดสบู่แล้วให้เกิดฟอง ขั้นตอนที่สอง ถูหลังมือ นี่ ขั้นตอนที่สามเราก็ทำอย่างนี้ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่ห้า ถู ถู ขั้นตอนที่หกทำมืออย่างนี้ แล้วก็เกา ขั้นตอนที่เจ็ด เสร็จแล้วล้างมือ สำหรับวันนี้จังลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย